มาแกะกล่อง oppo reno 10 pro 5G แล้วก็ oppo reno 10 5G นะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟน tier กลางที่มาพร้อมกับกล้อง Telephoto Portrait จะน่าใช้แค่ไหนไปแกะกล่องกันค่ะ เรามาเริ่มที่รุ่นน้องของเรากันก่อนเลยนะคะ กับ Reno 10 5G โดยครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสี Ice Blue แล้วก็สี Silvery Gray เปิดมานะคะ เราก็จะเจอคู่มือเหมือนเดิมตามเดิม สเปคที่เขาเขียนให้ข้างหน้านะคะ ก็จะบอกว่าเขาเป็น Ultra Clear Portrait Camera ที่ใหม่บอกเนอะแล้วเขาก็มาพร้อมกับกล้อง Telephoto แบบ 32 ล้านพิกเซล มากับชาร์จไว 67 วัตต์ SuperVOOC ด้วยแล้วก็แบตเตอรี่รอบนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์มาทุกคนมาแกะไปพร้อมกันนะคะทะดาทะดา ว้าว มาเป็นสีฟ้า Ice Blue มีความแบบเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือหรือเปล่าหรือแสงเล่นเงาหรือเปล่า ทุกคนก็คือสีน่ารักมากนะคะ นี่คือสี Ice Blue ก็ให้ความรู้สึกนะว่าจะมาเป็นโทนที่แบบไม่ได้เป็นสีฟ้าที่เด่นมาก ก็จะคล้ายๆกับ Reno 8T ที่ใหม่รีวิวไปอันนั้นว่าเป็นทองอ่อนๆ อันนี้ก็จะมีความฟ้าอ่อนๆ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ Oppo ก็คือมีความเล่นแสงเล่นเงาเหลือบสะท้อนเป็นหลายสีมาก texture สัมผัสเนี่ยใหม่ให้ความรู้สึกว่าเป็นผิวด้านนะแล้วถ้ามองดีๆเหมือนมีเม็ดๆเป็น glitter ระยิบระยับเต็มไปหมดเลยหลายคนน่าจะชอบถือแล้วดูมีความแบบ สวย ส่วนถ้าเป็นอีกรุ่นนะคะ รุ่นพี่อย่าง Reno 10 Pro 5G เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 2 สี สีแรกก็คือสี Glossy Purple กับอีกสีหนึ่งก็คือ Silvery Gray เหมือนกัน แต่สีที่ใหม่ได้มาเนี่ยคือสีม่วงอ่ะมาดูพร้อมกัน ยังไม่เคยเห็นสีจริงเหมือนกันนะข้างในกล่องก็มีคู่มือมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงจะมาพาดูนะคะว่าในกล่องให้อะไรมาบ้าง ถ้าถามว่าสเปคคร่าวๆเป็นยังไงนะคะ จากที่เขาเขียนมาให้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็คือรุ่นนี้จะให้ชาร์จไวแบบ 80 วัตต์ SuperVOOC นะ แล้วเขาก็บอกว่าเขามาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate ถึง 120 เฮิร์ตซ์แต่ว่าเราไปดูสีกันก่อนดีกว่า ว้าว นี่อันนี้ก็คือสี glossy purple ก็สมกับชื่อเขานะคะ ตัว texture ของเขาเนี่ยก็ถ้ามองผ่านๆนะจะมีความ glossy มากกว่า แล้วก็อาจจะไม่ได้เหลือบแสงเหลือบเล่นสีเท่ากับสีฟ้าตัวเมื่อกี้ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นเหมือนระยิบระยับเป็นเม็ดทรายเล็กๆ น้อยๆ เรียงกันอยู่เลย ระหว่างรุ่น Reno 10 5G ธรรมดานะคะ กับ 10 Pro 5G ก็จะเห็นว่า texture ข้างหลังเขาแตกต่างกัน แต่ถ้าดูดีไซน์โดยรวมเนี่ยเขาก็เหมือนกันเลยเนอะต่างกันแค่เรื่องสี และสิ่งที่เห็นชัดที่สุดทุกคนก็คือกล้องของเขาโมดูลกล้องของเขามีความเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เรารีวิว เขาจะเป็นวงกลม 2 อันใช่ปะอันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นข้างบนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีความเป็นแบบครึ่งวงรีเบาๆ แต่ว่าก็อยู่ในฐานตัวกล้องที่เป็นวงรีเหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวเครื่องแบบนี้ใหม่รู้สึกว่าด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นแบบ 3D curve ทุกคน ตัวหน้าจอก็ curve ตัวฝาหลังก็ curve ทำให้เวลาที่เราถือจับรู้สึกว่าถนัดมือจับได้สบายๆ จะเป็นผู้หญิงมือเล็กๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเครื่องจะตกนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะเบาพกพาง่ายค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องของเขานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น Oppo ก็คือยังให้เคสใส่มาไม่ต้องไปหาซื้อเคสข้างนอก แถมมาให้ในกล่องเลย คู่มือต่างๆ ก็ยังมีมาให้นะคะ เข็มจิ้มซิมก็ยังมีมาให้เนอะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขามาพร้อมกับชาร์จไวใช่ปะเขาก็ให้อะแดปเตอร์ชาร์จไวมาให้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Pro เนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ 80 วัตต์เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ก็จะให้หัวชาร์จไวแบบ 67 วัตต์มาให้เลย แล้วก็สายชาร์จข้างในเนี่ยก็ยังมีมาให้ครบเหมือนเดิม ก็เรียกว่าซื้อครบจบไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มข้างนอก ตัวเคสที่เขาให้มาเนี่ยจากการจับดูก็รู้สึกว่าก็ดูมีเกรด ดูมีราคา ดูมีคุณภาพนะคะ แล้วก็จะมาแบบว่าด้านหลังจะเป็นเงาๆ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีความขุ่นๆ ก็ทำให้ texture เวลาจับมันก็รู้สึกดีนะ รู้สึกว่ามันไม่ลื่นๆ จะหลุดมือดี แล้วเวลาใส่เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวเครื่องยังเห็นสีที่สวยงามอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่เถอะทะจนเกินไปค่ะ เวลาที่เราเปิดเครื่องเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าธีมของเขาที่ให้มาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันที่ล้อไปกับตัวเครื่อง ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังให้กล้องมาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็จะมีกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องต่อไปที่เขาชูโรงมาก็คือ Telephoto Portrait ที่ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลนะ แล้วอีกกล้องหนึ่งก็คือกล้อง Ultra Wide ที่ให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซลค่ะ มาดูตัวรุ่นพี่อย่างรุ่น 10 Pro 5G นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเปิดเข้ามาปุ๊บอ่ะหน้าจอของเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับที่ล้อกับตัวเครื่องด้านหลัง ทุกคนดูสิ ไม่ใช่แค่ธีมนะคะ คีย์บอร์ดต่างๆของเขาก็มาเป็นสีม่วงแบบ glossy purple เดียวกับสีด้านหลังเลย นี่นะคะทุกคนให้ดูรูปที่เมื่อกี้เซลฟี่มา จากกล้องหน้าทั้งคู่นั่งอยู่ในแดดเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นว่าอ่ะรุ่น Pro กับรุ่นธรรมดานะคะ ก็ถ่ายภาพออกมาได้สวยสไตล์ Oppo นั่นแหละมีความแบบละมุนมีความเกลี่ยสีผิวให้แต่ว่ายังเห็นหน้าที่เป็นรายละเอียดจริงอยู่ แต่ถ้าถามว่ารูป 2 รูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยมีความเหมือนกันขนาดนั้นไหมใหม่ตัวใหม่เองนะยังรู้สึกว่า AI ที่ประมวลผลออกมาเนี่ยให้สีที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงอยากดูรูปเต็มๆรอดูคลิปรีวิวเต็มได้เดี๋ยวมาทำให้ดูแน่นอนนะคะ ว่าเรื่องกล้องของเขาจะเป็นอย่างไรอ่ะอันนี้ให้ดูกล้องหลังด้วยนิดนึง กล้องหลังนี่เห็นชัดเลยนะว่าแบบคนละสีมีความแบบแตกต่างกัน แต่ถ้าถามว่าอ่ะถ่ายรูปออกมาเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีไหมก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีสไตล์ Oppo เลยค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่ารอบนี้ที่ใหม่ชอบคืออะไร คือการที่เขาให้กล้องหลังมา 3 เลนส์และเป็น 3 เลนส์ที่แบบไม่ใช่ macro อะพออันเนี้ยเขาเปลี่ยนจากเลนส์ macro เป็น telephoto portrait ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการให้มา 3 กล้องที่เราดูจะใช้งานได้จริง ดูจะใช้งานได้ทุกเลนส์เลนส์ธรรมดา เลนส์ portrait แล้วก็เลนส์ ultra wide เหมาะกับสายถ่ายภาพอย่างเราค่ะ อันนี้นะคะให้ดูรูป portrait ที่ถ่ายเมื่อกี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำออกมาดูดี มีความเกาหลีเกาใจ ดูมีความละมุนดูแบบสวยเลิศดี จากการลองแกะกล่องลองเล่นเร็วๆเนี่ยก็รู้สึกว่าใครที่เป็นสาวก Reno รอบนี้กลับมา Reno 10เขาว่าแบบจัดเต็มจัดใหญ่นะคะ มีความเปลี่ยนกล้องให้เป็นแบบ telephoto มีความอัปเกรดสเปคต่างๆมา ถึงแม้ว่า Reno 9 จะไม่ได้เข้าไทยหมายว่ากระโดดมา Reno 10 เลยก็น่าสนใจมากนะ แล้วเขาก็มาครบทั้ง line up จริงๆเขามีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันได้วันเปิดตัวเขาจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะ ก็คือ 19 กรกฎาคม ซึ่งคลิปเต็มมาวันพุธนี้นะคะ รอดูได้เลยกับเล่าให้ดูอยากรู้ถามมาและดารีวิวกด sub กันด้วยนะ บ๊ายบาย